ของจังหวัดเราเลยนะัลออน,นี่ของเรามีสองอเไยอ่ะของราไปพีเออไม่ใช่ของอำเภอเราอ่ะไป,ไไป,ไปลบเด็ดีอันนี้คือ